โอเคครับผมนะครับก็แม่เกมที่ผมรอคอยมาอย่างช้านานนะครับ ก็ออกมาแล้วนะครับ กับเกม SiNiSistar 2 นะครับ ก็ ไม่ต้องสงสัยครับ mod เองอีกแล้ว ก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูภาคหนึ่งนะครับ ในช่องมีนะครับ สามารถไปดูได้ <laughs> ขายของอย่างนี้แหละ มาเริ่มเกมกันไอ้เชี่ยเดี๋ยวไม่เอกกูหายใช่ไหม กูลืมใส่ไม่เอกใช่ไหม คำมาเริ่มเกมอะ ใช่ไหมกูไม่ใช่กูลืมใส่แน่ๆ อ๋อใส่แล้วโอเค กดเลย ชิมัดหรือหลอกลิ้นพันไอ้เหี้ยเปิดมากูลิ้นพันก่อนเลยเหรอ <coughs> ชีวิตใหม่ที่ไร้เดียงสา กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่บิดเบี้ยวโดยคำสาปที่น่ารังเกียจ สิ่งหรืออาการไม่ทันเลยสัตว์ Unlock Gallery Fighting Enemy สักอย่างอ่านไม่ทันไอ้เหี้ย Alarm Arson สัตว์ประหลาดที่คุณพูดถึงอ่ะ อ่าฮะครับ กูลืมเปลี่ยนปุ่มไอ้สัตว์ ใช่แล้ว มีคนไปกำจัดพวกมันนะฮะแต่ ก็ไม่กลับมาโอเค ไอ้ sister คำเนี้ยมันควรแปลเปลี่ยนไว้ แป๊บนึงนะ ขอเปิดแท็กแป๊บนึง sister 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 กูจะเล่นแท็กใหม่ไอ้เหี้ย นะ กูเปลี่ยนแบบตรงนี้เลย ตึง sister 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 กูอยู่ไหนวะ sister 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 กูอยู่ไหน sister กูอยู่ไหน sister กูอยู่ไหน alarm ครอบ เลิกกระโดดตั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 ดไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ ถูกต้องมีคนไปกลับมาฮะ เจอแล้ว เราเพิ่มแท็กใช่เราเพิ่มแท็ก ปึ๊บ แล้วก็ใส่คำนี้ โคตรจะเลียว อย่างเงี้ยแล้วก็เท่ากับ เอาคำนี้ดิไปว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแล้วกัน แม่ชีไง เขียนยากอะไรวะ มันแปลได้ทั้งแม่ชีทั้งนักบวชอ่ะ ท่านหญิงแล้วกัน กูเปลี่ยนอย่างนี้เลยศาสตร์ ท่านหญิง โอเค edit save กูหมดเองกูทำเองนักเลงพอ คุณบอกว่ามีพลังที่ทำให้ ทุกอย่างบริสุทธิ์นะฮะ ถึงอย่างนั้นคุณก็สามารถชนะสิ่งมีชีวิตเช่นนั้นได้ ชื่อตัวเอกเรามันชื่ออะไรวะ มันอ่านว่ายังไงอ่ะฮันจา บอกกูทีว่าชื่อมึงชื่ออะไร ชื่อนางเอกเราชื่ออะไรอ่ะ ไม่รู้ เอาเฮียกูกด ปิดบาร์ไปติด มาแล้ว แม่ง ไม่ มันชื่อว่าอะไร บอกกูที มันอ่านว่าอะไร แม่งชื่อภาษาญี่ปุ่นให้กูเลยอ่ะ ลิต้าโอเค ชื่อมาแล้วไอ้เหี้ย เชี่ยแม่งพิมพ์ภาษาไทยด้วยสัตว์ตึง อ้าวจัดดิ <laughs> จัดดินี่เลยกูชื่อมึงให้กูให้มึงชื่อมึงเลยไอ้เหี้ย แหน่ลงภาษาไทยดีกว่ากูลืม ทุกอย่างปกติครับ ปกติโอเค enter ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จสิ้น ลงหมดเองนักเลงพอบอกเลย ฉันมีชื่อว่าลิต้าอ่ะฮะ การกุหลาบสัตว์ประหลาดเป็นภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ของฉัน สถานที่น่ารังเกียจอะฮะ เฮ้ย ปุ่มเบิกปกติมันยังอยู่นี่หว่า แป๊บ ตั้งค่าก่อน Return ไอ้เหี้ย กูลืมเปลี่ยนใช่ไหมกูว่ากูใช่ กูลืมเปลี่ยนคำแน่ๆช่างแม่งเลยกูเครียดเปลี่ยน กูตั้งเกือบหมดแล้วกูลืมเปลี่ยนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่กูลืมเปลี่ยนเหมือนกันนะเนี่ยโอ้แต่ละอัน สุดยอดไปเลยครับพี่ โอเคเปิดทุกอย่างอ่ะฮะ คำว่า V-Sync กูแม่งปณิธานคือเหี้ยอะไร <laughs> ปณิธานคือเหี้ยอะไร ค่าที่เปลี่ยนโอเค ปณิธานคือเหี้ยอะไรครับ โอเคปัญหาต่อมาคือแม่งไอเกมเชี่ยเนี่ยมัน กดชิปเพื่อวิ่งอ่ะฮะโอเค กูต้องมาแบบหลบไอ้ชิบหาย โอ้เชิด เหี้ยเลย โอเค มาเด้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 นี่กูตีกูตี กูตีกูหลบ กูหลบ นี่มันเหยือกแก้วนะครับ เหยือกสีเงินศักดิ์สิทธิ์ ดื่ม โอเค เชื่อไก่ล่าง มาดิมาดิ อ้าเชี่ย โดด มาดิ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  ทั้งวันอ่ะกูบอกเลย โอเค ตึง แป๊บนึงนะขอ สักครู่สักครู่ โอเค ไม่ใช่อะไรย่อ OBS อยู่ อย่าดูไปแล้วอัดไปกี่ที ฉันดีใจนะที่เธอปลอดภัยอ่ะลิต้า ฉันกลัวที่จะบอกคุณว่า ดูว่าจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวและ ยึดครองร่างกายของ แม่ชี และกายร่างอะฮะ โชคดีที่เธอได้ชำระ ให้บริสุทธิ์ไปก่อนที่มันจะเติบโตขึ้น ฉันแน่ใจว่าเธอต้องโอเค ตอนนี้ผู้คนในที่อยู่อาศัยในอาซอน มีหลายสถานที่ที่เกิดผิดปกติเกิดขึ้น สถานที่เหล่านั้นอาจจะมีสิ่งที่น่ารังเกียจครอบงำถึงอิทธิพลบางอย่างที่มีสภาพแวดล้อม แตกต่างออกไปฉันเชื่อว่างั้นนะ ตอนนี้ เรามีสองแห่งที่ต้องไป หนองน้ำแล้วก็ถ้ำ อะไรวะเดมี่แฮมฮังฮะฮันแมน โอเค ถามเกี่ยวกับหนองน้ำแวมไพร์ ใช่ หากคุณรู้สึกว่าไม่สบายโปรดบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะโอเค ให้แน่ใจว่าคุณต้องลองตัวเองเข้าไว้ โอเค น้ำแวมไพร์โอเคเดี๋ยวนี้ ทำได้ดีมากลิต้า ถามเกี่ยวกับสัตว์ ที่ไหนสักที่ไอ้เหี้ยกดผิดเหรอ อ๋อต้องกดตัว X เราถามเกี่ยวกับหนองน้ำครับ ในทางตะวันตกเฉียงใต้มีหนองน้ำที่รู้จักกันในชื่อ Vampire Swamp นะฮะหนองน้ำแวมไพร์นะครับ มันได้รับการตั้งชื่อตาม อะไรนะ บึงจำนวนมากที่พบในที่นั่นโอเค โปรดระวังอย่า สูญเสียรากฐานในหนองน้ำคืออะไรวะ อ๋อน่าจะอยากเสียความ อะไรเพื่ออะไร อยากเสียความศรัทธาฮะโอเคจำนั้นแหละประมาณนั้น <coughs> ในทางที่ตะวันตกเฉียงเหนือเป็นเชิงเขาลึกนะฮะเป็นเชิงเขาหินเอาทางหินลึกเหี้ยอะไร ในพวกเขาบอกว่ามีถ้ำที่อยู่ที่นั่น เดมีฮันแมนนะฮะมีไหวพริบมีความรู้ในการซุ่มโจมตีและกับดัก โอเคแล้วก็ถามเกี่ยวกับอย่างอื่น ร่างกายของคุณมีพลังศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่ง แม้ว่า monster จะคว้าตัวคุณ คุณสามารถหลุดมันได้โอเค อย่างไรก็ตามหากคุณถูกสัตว์ประหลาด จับได้หลายครั้งพลังของคุณจะเสื่อมหาย และการต้านทานของคุณจะ การต่อต้านจะเป็นเรื่องที่ยากมากโอเค เข้าใจได้ อธิษฐานต่อรูปปั้นเทพธิดาหรือถามฉันที่คุณต้องการเกี่ยวกับคอลเลคชันความสะอาดก็คือพื้นฟูเสื้อผ้านั่นแหละ โอเค อันนี้ก็ฉากเห็ดนะครับรักษาเอฟเฟกต์สถานะอื่นๆนะ แก้ไขเสื้อผ้านะโอเค โอเคมา อีก save ก่อนเลย ชิปมิ่งมีได้ level up ด้วยเหรอ พระพอ พระทาคืออะไรพระทาคือเฮียอะไร มึงบอกกูว่าโซเนี่ยไม่ง่ายกันหรอวะ เอาโจมตีก่อนเลย บันทึกเกม อันนี้ คืออะไร auto save ตามนั้น อาซอนทราวเมืองอาซอนนะครับ หญิงในหมู่บ้าน กูเปลี่ยนแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยว <laughs> รอบหน้ามึงจะเปลี่ยนแน่นอนไม่ต้องห่วง โอ้น้องสาวต่อสู้กับปีศาจใช่หรือไม่ มันอันตรายถ้าอยู่ข้างนอกนะครับโปรดพยายาม พกยาจากโรงเตี๊ยมโอเค เฮ้ยมียาด้วยวะ ตึง พักก่อนกูแม่งเอาชีวิตไปสู้ไอสัตว์ ดิ้งแมนคนเมา เพียงแค่เพิ่มผงเล็กน้อยลงไปในเครื่องดื่มฉันเคล็ดลับจากร้าน ทำเกี่ยวกับผง ผงมันอยู่ไหนงั้นเหรอ อ๋อฮะ ฉันออก <coughs> ออกไปทางถนน เวทแล้วพบต้นไม้แปลกๆทางเมือง อือฮึ ตอนนี้มันอันตรายฮะข้างนอกดังนั้นฉันเลยยากที่จะเอามันโอเคสวัสดีครับลุง บาร์เทน คุณไม่มียาเลย รับมันไปสิโอเค กด spacebar นะครับ เพื่อเปิดรายการ โอเค อันนี้แผนที่ครับอันนี้เวทมนต์นะ ยิงแสงบริสุทธิ์ ฉันไม่ได้คืออะไร What the fuck ฉันไม่ได้ไอ้เหี้ยกระเป๋าไหม เดี๋ยว หาแป๊บนึงนะไอ้ฉันไม่ได้นี่คืออะไร แป๊บนึง นี่แหละฮะไม่ได้ตั้งไว้ก่อนประมาณนี้แหละฉันไม่ได้คืออะไรวะ ฉันไม่ได้ไอ้เหี้ย โอเค ดูไปเรื่อยอะตอนนี้ โอเค แป๊บนึงนะไอ้คำว่าช่องว่าง ขอแป๊บนึงตั้งเปลี่ยน ช่องว่าง โคตรจะเลียวเลยเหี้ย โอเคเราปุ่มเป็นปุ่มกดติ๊กหนึ่งทีพอ เซฟไปไปกันต่อ สวัสดีใคร คุณต้องการอะไรจากที่นี่ไหมฉันขอโทษแต่ฉันไม่สามารถปล่อยให้ใคร จากโบสถ์มาบ้านฉันได้โอเค เราไม่เชื่อใจคุณทั้งหมดนะฮะอย่างเต็มที่ลองคุยกับคนอื่นดูก่อน โอเค หญิงสาวในหมู่บ้านนะครับ อะไรฉันไม่ได้ตั้งครรภ์หรืออะไรหรอก คุณสงสัยฉันว่าคุณคิดว่าฉันกำลังตั้งท้องหรือไม่ โอเคแม่งเลย แม่งจะ20 นาทีแล้วนะ คืออัดมาจะ20 นาทีแล้วนะ กูเพิ่งออกจากโบสถ์ไอ้เหี้ย What the hell ตัวเหี้ยอะไร ไหนไหนไหน กดมา เฮ้ยตกใจ แกซอยจุเลย7K โอ้ สองรอบติดแล้วชีพหายแล้ว งานมา ตัด อ้าวไอ้เหี้ย แล้วฉันเลือกอะไรได้บ้างไหมจุดเซฟกูอยู่ไหน ไอ้เหี้ยนี่ก็ซอยจุอย่างเดียวเลย โอ้มันตายยากจังวะ จุด save จุด save อยู่ไหน save เว้ย save เลย บันทึกเลยสัตว์ โอเคนะครับสำหรับ part แรกนะครับเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกม SiNiSistar 2 นะครับแม่งก็เสื้อขาดง่ายเหมือนผักดึงเตะไอ้เหี้ย เจอกัน part หน้า โชคดี bye ไอ้เหี้ย ต้องมาใส่เซนอีกแล้ว